นะคะ แล้วก็ลงไปที่อุโมงค์อันนี้ท่านคะเห็นไหมคะคบเฟิงคบเพลิงเอ่อสีทองข้างหน้าเราอะค่ะเขาจะมาจากด้านหนึ่งมาจากอ่าเอ่อ Rich Hotel อะนะคะ อ่าพอดีคนขับเราไม่ได้ลงข้างล่างเอ่อมันจะเป็นเสาต้นที่สิบสามนะคะ อยู่ตรงกลางอะค่ะ เขาเข้ามาในเนี่ยตรงนี้อะค่ะเขาเสียชีวิตกันข้างในนี้เลยนะคะ เป็นรถ Mercedes สีดำนะคะ รถ Mercedes สีดำเอ่อแล้วก็บนพื้นเนี่ยส่วนใหญ่จะมีภาพของพระนางเลดี้ไดอาน่าแต่จะมีมีตลอดเวลาแต่ว่าเขาเขาดึงออกอะค่ะเพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน เออ เพลิน นะคะเอ่อเดี๋ยวก็จะมีเอ่อเดี๋ยวก็จะมีคนดึงออก มีคนเอามาแปะ แล้วก็จะมีคนดึงออกอะนะคะ แล้วข้างในเนี่ยเสาต้นที่สิบสามก็จะมีคนคนหนึ่งเนี่ยมาวาดภาพหน้าของพระนางเลดี้ไดอาน่าตลอดเวลา รัฐบาลก็จะลบออกเพราะว่ามันอันตรายค่ะ คนบางทีลงไปข้างล่างเพื่อจะไปถ่ายรูปเอ่อคู่กับเสาอันนั้นน่ะนะคะ พระนางเลดี้ไดอาน่าเอ่อนั่งรถมาก็ตอนนั้นประมาณเกือบเที่ยงคืนแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในรถเนี่ยมีคนอยู่สี่คนนะคะ